สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูภัทราก็จะพานักเรียน ไปทำแบบฝึกหัดมาตรากอกาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปร้องเพลงกันก่อนดีไหมคะ เพลงมาตรากอกาเพื่อเป็นการทบทวนคำในมาตราแม่กอกาพร้อมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เพลงมาตรากอกา
เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา
เด็กๆจำกันได้แล้วใช่ไหมคะ มาตรากอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูแบบหัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ คลิปที่แล้วเราทำแบบหัดถึงข้อ 3 ใหญ่นะคะ คลิปนี้เราก็เริ่มทำที่ข้อ 4 ใหญ่เลยนะคะคำสั่งเขาสั่งให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนเขียนตัวเต็มบรรทัดแล้วก็เขียนให้สวยงามด้วยนะคะนะมีคำว่าอะไรบ้างคะนักเรียน มีคำว่าน้ำใจ นะ มีคำว่าสีไม้ ท่าน้ำ คู่หู นะคะคำเหล่านี้เป็นคำในมาตราแม่กอกาค่ะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทุกคำนั้นไม่มีตัวสะกดเอนะคะ ไม่มีตัวสะกดเลย นักเรียนคัดคำละ2ครั้งนะ เขียนให้สวยงามด้วยนะคะ รักษาความสะอาดให้ด้วยตัวเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนไปดูข้อ 5 กันเลยค่ะ นักเรียนคะ ข้อ 5 เขาสั่งให้นักเรียนหาชื่อสัตว์ที่เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ นะสัตว์ตัวชื่อสัตว์ชนิดไหนที่มันไม่มีตัวสะกดบ้างล่ะนะอย่างเช่นคำว่า ไก่ กอไอไก่ไม่เอก ไก่ คำว่าอะไรอีกคะ ปู ปออู ปูนะคะสระอูเลยนิดนึง คุณครูลบ หางสระอูอย่าให้เกิน ตัวพยัญชนะข้างบนนะคะ ต่อไปคำว่าอะไรคะ งูงู เอาสระอื่นบ้าง มีสระอูอย่างเดียวเหรอ คำว่าเสือไงคะเสือสอเอือ เสือ คำว่าอะไรอีกคะ ปลา ปอลออา ปลา อะไรอีกคะ ชะนีก็ได้ ชะนีเขียนชะนีผิดแล้วค่ะ ชออะ ชะค่ะ ชออะชะ นออีนีชะนีก็คือลิงนั่นเองค่ะนะแต่เราจะไม่เขียนลิงเพราะลิงมันมีตัวสะกดนะคะเราจะต้องเขียนคำว่าชะนีอะไรอีกคะ กระแต ตัวกระแต กระแต นะคะ ตัวกระแตกระรอกนี่แหละค่ะนะคะ มีอีกไหมคะคุณครูว่ามันมีอีกเยอะนะ มีหมูมีปลา มีหนูก็ได้อะไรเงี้ยนักเรียนไปหาเพิ่มเติมได้ไหมคะลูกไปหาเพิ่มเติมนะคะไปหาเพิ่มเติม ไปหาเพิ่มเติมมาอีกนะคะอย่าให้น้อยกว่า10คำก็แล้วกันโอเคนะคะนี่เราก็ไปดูข้อ6กันเลยค่ะนักเรียนข้อ6นะคะ เขาจะให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องมาตราแม่กรอกานั้นลงในแผนภาพค่ะ แผนภาพนะคะมาตราแม่กอกา ลักษณะของคำนะคำในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะเติมตัวคำว่าตัวสะกดลงไป ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะแต่มันผสมด้วยสระสระที่ผสมนั้น ผสมด้วยทั้งสระเสียง สั้น สระเสียงสั้นนะคะ แล้วก็สระเสียงยาวนะผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะนะเสียงสั้นเสียงยาวสระเสียงสั้นก็คือสระที่เปล่งเสียงออกมาแล้วนะสระที่เปล่งเสียงออกมาแล้วมันตัดเสียงออกไปเลยนะคะถ้าฝืนลากเสียงไปนั้นมันจะเพี้ยนเสียงไปเป็นเสียงสระอื่นนะคะถ้าสระเสียงยาวเราเปล่งเสียงออกมาแล้วมันจะลากยาวได้เสียงก็จะไม่เพี้ยนอย่างเช่นสระอะ เราเปล่งเสียงออกมาอะมันก็ตัดเสียงเลยเห็นไหมคะเสียงมันสั้น สระอาเห็นไหมคะลากยาวได้ลักษณะอย่างเงี้ยคือเสียงสั้นเสียงยาวนะคะไม่ว่าจะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวก็ผสมคำได้ในแม่ตาแม่กอกานะคะ ส่วนตัวอย่างคำนะคะตัวอย่างคำก็ให้นักเรียนไปยกตัวอย่างเอาคำมาสองคำคำในมาตราแม่กอกาเราอ่านเราเขียนมาก็เยอะนะคะคุณครูให้นักเรียนเขียนลงไปแค่2คำเองนักเรียนไปเลือกลงมาเขียนให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็พานักเรียนทำแบบฝึกหัดตั้งแต่ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 แล้วก็ข้อที่ 6 นักเรียนไปทำเองเพิ่มเติมให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ